ผมเด่นบัญชานะครับขณะนี้ผมอยู่ภายในการจัดงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม ครับ และนี่ก็คือ Honda Motor ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้นำเอารถต้นแบบต่างๆ มาจัดแสดงเพื่อที่ขณะนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่ายรถยนต์ไหนในญี่ปุ่นก็แล้วแต่นะครับกำลังคิดสู่อนาคตแห่งใหม่ครับว่าต่อไปนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่รถยนต์ แต่ทำยังไงจะเป็นอุตสาหกรรมการเคลื่อนที่เหมือนอย่างหนึ่งในค่ายของ Honda ซึ่งปีนี้ก็ได้มีการนำเอาเทคโนโลยีที่กำลังจะบอกว่าโลกแห่งยานยนต์นั้นเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงกันแล้วครับ อุตสาหกรรมรถยนต์ญี่ปุ่นเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจที่ซบเซาไปกระทบตลาดรถยนต์ภายในประเทศชะลอตัวลง ในเวลาเดียวกัน แม้ตลาดรถยนต์ในกลุ่มอาเซียนที่มีไทยเป็นตลาดรถยนต์ใหญ่อันดับสองอาเซียน จะเติบโตสวนภาวะตลาดในภาพรวมทั่วโลก โดยขยายตัวสูงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีผ่านมา แต่ต้องเผชิญกับการเติบโตของรถพลังงานไฟฟ้า หรือรถ อี วี ที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วในอาเซียน รวมถึงพฤติกรรมการใช้รถยนต์เปลี่ยนแปลงไปชัดเจน Cruise Origin ยานพาหนะขับอัตโนมัติของ Honda ร่วมพัฒนากับ จี เอ็ม เมื่อมองเข้าไปภายในสามารถจัดการประชุมทั้งออฟไลน์และออนไลน์ หรือครอบครัวใช้เวลาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆเป็นส่วนตัว เตรียมให้บริการภายในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นับเป็นการตอบสนองต่อพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตยุคใหม่
周囲に気兼ねせず、家族で何かを。
นายโทชิฮิโร่ มิเบะ ประธานกรรมการบริษัท Honda Motor แถลงในงานว่า Honda เป็นผู้นำอุตสาหกรรมยานยนต์มาครบ เจ็ดสิบห้า ปี การเปลี่ยนแปลงในอนาคตของรถยนต์เกิดขึ้นเร็วมาก เพื่อก้าวข้ามข้อจำกัดมากมายของพฤติกรรมการใช้รถยนต์ และเพิ่มศักยภาพ รวมถึงโอกาสให้คนใช้รถยนต์ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วในอนาคต เมื่ออุตสาหกรรมยานยนต์เผชิญปัญหาการผลิตรถยนต์ที่ใช้วัสดุมีจำกัดและหายากมากขึ้น รถต้นแบบ Sustina สี่ จากค่าย Honda ถูกพัฒนาขึ้นไม่เพียงเป็นรถไฟฟ้า แต่ตัวถังรถทำจากวัสดุหลากหลายอย่างที่รักษาและสร้างความยั่งยืนให้กับสิ่งแวดล้อม รถคันนี้ผลิตจากเรซินอะคริลิกที่รีไซเคิลได้ การปรับตัวของยักษ์ใหญ่อุตสาหกรรมยานยนต์ญี่ปุ่นอย่างเช่น Honda Motor กับรถต้นแบบข้างต้น คือการเพิ่มความสามารถการแข่งขันการผลิตยานยนต์บนผลกระทบทางเศรษฐกิจที่มีต่อตลาดรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่างญี่ปุ่น ตลาดรถยนต์ภายในญี่ปุ่นชะลอตัวลงในปีผ่านมาจำนวนรถยนต์จดทะเบียนใหม่ในประเทศอยู่ที่ สามจุดสี่ ล้านคัน ลดลงมากถึง ลบ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทำสถิติลดลงอย่างมากเป็นประวัติการณ์เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สำคัญยอดขายและจดทะเบียนรถยนต์ใหม่ในประเทศญี่ปุ่นเมื่อปีที่แล้ว กลายเป็นยอดขายรถยนต์ที่ต่ำกว่า สี่ ล้านคัน เป็นปีที่ สาม ติดต่อกัน นอกจากนี้ตลาดรถยนต์ในญี่ปุ่นเผชิญกับปัจจัยประชากรสูงอายุมีมากขึ้น เกือบหนึ่งในสามเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป หรือคิดเป็น สี่สิบเอ็ด ล้านคนของประชากรญี่ปุ่นทั้งประเทศ Honda รุ่น CI-MEV ก็เป็นรถต้นแบบขนาดเล็ก ใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เปิดตัวครั้งแรกในโลกในงานแห่งนี้ เพื่อแก้ไขปัจจัยลบสำคัญ ประชากรญี่ปุ่นมีอายุมากขึ้น เข้าสู่สังคมญี่ปุ่นสูงวัย การขับรถและการเดินทางของผู้สูงอายุกลายเป็นเรื่องยาก และเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุบนถนนเป็นต้น ทั้งหมดคือตัวอย่างชัดเจนในการปรับตัวของยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ญี่ปุ่น ทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ แม้ว่าจะเป็นค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่เช่นนิสสัน โตโยต้า มิตซูบิชิ และฮอนด้าซึ่งย่อมมีผลส่งต่อไปยังฐานการผลิตรถยนต์ของญี่ปุ่น ในภูมิภาคสำคัญในเอเชีย และอาเซียนในอนาคต ที่ต้องเรียนรู้ ปรับตัว และก้าวข้ามความท้าทายที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ผ่านงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม นี้ ท่านผู้ชมครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นการยืนยันแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเอกชนของภาคญี่ปุ่นที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการสร้างรถยนต์เนี่ยยกตัวอย่างเช่นทาง Honda เองเนี่ยนะครับผู้บริหารระดับสูงก็ขึ้นเวทีและใช้เวทีนี้แจ้งเลยนะครับว่าต่อไปการพัฒนาอุตสาหกรรมของยานยนต์ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่ทั้งสิ้น และการเคลื่อนที่นี้ก็จะทำให้เกิดธุรกิจและอุตสาหกรรมที่เชื่อมต่อกันไปยังฐานการผลิตที่สำคัญ โดยเฉพาะในประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้น เป็นเรื่องที่น่าจับตามองครับ ต่อจากนี้อุตสาหกรรมยานยนต์การเคลื่อนที่ของโลกนั้นจะเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมกว่าในหลายทศวรรษที่ผ่านมานะครับ ผมบัญชาชุมชัยเวทย์รายงานจาก Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น สวัสดีครับ